ตอนนี้ถึงเวลารับประทานอาหารของมาเฟียอย่างผมครับ เพราะที่ร้านแห่งนี้เป็นร้านสไตล์มาเฟียอีสานครับ เรามาถึงถิ่นที่ Harbin เราก็ต้องทำตัวให้กลมเกลียว ร้านนี้มีชื่อว่า ต้าเพียวป้า เจ้าของร้านเนี่ยตกแต่งร้านอย่างมาเฟีย ทางเข้ามาเป็นเหมือนถ้ำครับ มีอุปกรณ์ต่างๆ มากมายเต็มไปหมด มีระบงระเบิด มีปืน และดูเก้าอี้ที่ผมนั่งครับ เป็นเก้าอี้สไตล์มาเฟียที่แท้จริง ผมก็เลยต้องเป็นมาเฟียแบบนี้แหละครับ ตรงหน้าผมที่เพิ่งเสิร์ฟเมื่อสักครู่นี้คืออาหารของมาเฟียอย่างแท้จริง ไก่ระเบิด มันจะไปแตกในปากหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรามาชิมไก่ของมาเฟียกันดีกว่า ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆครับ ที่ปากของไก่ครับ จะคาบเหรียญทองอยู่ด้วยครับ อาหารจานนี้คืออาหารอันดับหนึ่งของมาเฟียครับ กินแล้วจะร่ำรวยเงินทองครับ ชิมดีกว่า อืม อร่อย ไม่เหนียวครับ จุยซี่มาก ไม่ไม่แห้งเลย จัดว่าเด็ดมากจานนี้ จานนี้คือสำหรับมือซ้ายของมาเฟีย หมูสามชั้น จิ้มกับผงดินปืน ผงนี้จะมีกลิ่นของความเป็นเครื่องเทศ อืมได้ยินเสียงกรอบไหม อืม หนังกรอบมาก เรามาชิมปลากันดีกว่าครับ นี่ ปลาชาวหวีครับ เป็นปลาสไตล์อีสานคล้ายๆกับปลาสามรสบ้านเราครับ ก็จะมีพวกเปรี้ยว พวกเค็ม พวกหวานนะครับ อยู่ในนี้ครับ เขาบอกว่าปลาชนิดนี้จะทานพืชในน้ำเป็นอาหารครับ เป็นปลามังสวิรัติครับ นะครับ เนื้อเขาก็จะแบบ นุ่มดีมาก จานนี้ถือว่าเด็ดมาก ถึงอีกจานหนึ่งที่โดดเด่นมากๆ ผมว่าคล้ายๆกับเมี่ยงบ้านเรานะ แบบพวกที่ห่อๆ เขาบอกวิธีการกินครับ กินคล้ายๆกับเป็ดปักกิ่ง ฟองเต้าหู้ ผักนู้นผักนี้เยอะแยะมาก วางลงมา แล้วก็ซอสครับ เป็นซอสถั่ว ถ้วยหนึ่งจะเผ็ด ถ้วยหนึ่งจะไม่เผ็ด ลองใส่ซอสดู อืมอืม แปลกๆอ่ะ นี่เหมือนปลาร้าเลยอ่ะ อืม เหมือนปลาร้ามากเลยเนี่ยมีกลิ่นคล้ายๆปลาร้าลองอีกซอสหนึ่งดูบ้างครับ ซอสหนึ่ง นี่ครับ สองอันนี้จะคล้ายๆกันตรงที่ จะมีรสชาติที่เค็มนิดๆอันเนี้ย จะกลิ่นแรงกว่าส่วนนี้จะเบากว่าก็ต้องลองชิมดูว่า เราชอบแบบไหนครับ หลังจากที่มาเฟียชิมของคาวไปหมดแล้วครับก็ถึงคาว มาเฟียสายหวานครับ ระเบิดสาลี่ครับ เราต้องมาชิมกันหน่อยดีกว่าเขาบอกเอาสาลี่ไปต้ม น่าจะอร่อยมาก อืม เป๊ะเลยครับเหมือนโพชแพรของฝรั่งเลย อร่อยมาก อีกอันนึงครับอันนี้เป็นมันเอาไปทอดครับแล้วก็เคลือบด้วยน้ำตาลหรือว่าคล้ายๆกับเคลือบคาราเมลนั่นเอง น้ำตาลมันกรุบกรุบมากๆครับเหมือนทานแบบทอฟฟี่ขนมที่เคลือบมันอยู่ของหวานอีกหนึ่งอย่างมาเฟียจะเป็นเบาหวานไหมเนี่ย แป้งข้าวโพดนำไปทอดหรือไปจี่บนกระทะนะครับแล้วก็ จิ้มกับน้ำตาล อืม มีไส้เผือกอยู่ด้านในครับแป้งจะหนึบหนึบเหนียวเหนียวนุ่มๆหน่อยเคี้ยวสนุกมากเคี้ยวสนุกดีถ้าใครอยากเป็นมาเฟียแบบผมครับก็ลองมาชิมที่ร้านนี้ได้ครับจะได้บรรยากาศได้ feel ความสนุกสนานแน่นอนและยิ่งมากับเพื่อนๆผมว่า มันครับลองมาดูครับที่ฮาร์บินแห่งนี้ครับ เฮ้ยเก็บเงิน